โอเค มาพบกันอีกรอบนึงแล้วนะคะ หลังจากที่บอกว่าไปล้างหน้ามานะคะ นี่ก็ ไปล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะมาทำทรีทเมนต์ตัวต่อไปแล้ว โอเค ทรีทเมนต์ตัวต่อไปนะคะ ที่บอกไว้ว่ามันจะการเติมเต็มร่องริ้วรอยแล้วก็ร่องแก้มนะคะ ที่เรามีปัญหานะคะ อันนี้ดีมากๆ ถือว่าเป็นการดูแลเฉพาะจุดนะคะ ทีนี้เราจะต้องเปลี่ยนหัวนิดนึง อย่างที่บอกว่าอันนี้คือหัวนวดหน้าที่เราใช้ในสองขั้นตอนแรกนะคะ วิธีการเปลี่ยนนะคะ ก็ง่ายๆ กดด้านหลังตรงนี้นะคะ คลิก เด้งออกมาเลย โอเค เอาไปเก็บไว้ก่อน ฟึบ อ่ะ มาถึงนะคะ หัวนวดเฉพาะจุดของเราจะเป็นอันกลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลย ให้เข้าล็อกนะคะ เราก็จะได้เครื่องนวดอันที่สองนะคะ เรียกได้ว่าเป็น มัลติฟังชันเนอะ เครื่องเดียวใช้ได้ทั้งสี่โหมด เหลืออีกสองหัวยังไม่ได้มาแนะนำนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วก็จะมาแนะนำให้กันให้ฟังกันละกันเนาะ หัวนี้ใช้ยังไงนะคะ ใช้ในการเติมเต็มร่องริ้วรอยอย่างที่บอกไปแล้ว ใช้คู่กับนี่เลย Too Faced Line Corrector นะคะ ตัวนี้นะคะใช้นิดเดียวเองนะคะ หลอดเบลเลอร์เลยใช้ได้นานมากๆนะคะ เพราะว่าเราจะใช้แค่ตรงที่เป็นใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มแค่นั้นเอง เดี๋ยวนี้เราจะทำให้ดูแค่ข้างเดียวเนอะ เพราะว่าสองข้างใช้งานเหมือนกันจะได้ไม่นานมาก วิดีโอที่แล้วนานมากเลยนะคะ วิธีการใช้นะคะ เราก็บีบเจ้าตัวนี้ออกมา ประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียวพอนะคะ แค่นี้ โอ้เยอะมากเลยอะ <laughs> เผลอมือหนักไปนิดนึงไม่เป็นไร ไว้ได้ทั้งตาทั้งร่องแก้ม แล้วก็ แตะลงไป เยอะเห็นไหมบอกแล้วว่าเยอะ <laughs> แบ่งแบ่งแบ่ง บอกแล้วมันจริงๆมันใช้แค่นิดเดียวนะคะ นี่ใต้ตา ใต้ตา ขึ้นไปจนถึงไอ้นี่เลย ถึงไปไปจนถึงโหนกคิ้วเลย ฟึบ โอเค ต่อไปนี้ ท่านใดที่มีเท้ากาเนาะ จะไม่มีอีกต่อไป ลองแก้มด้วย ฟึบ โอเค วิธีการใช้ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำให้มือเปียกค่ะ เอ็น เอ พี ซี เอ Moisture Mist ฉีดไปที่มือ จับที่เครื่อง กดไปโหมดเลขสาม เป็นโหมดเลขสามแล้วนะคะ ตั้งเวลาไว้ที่ห้านาทีนะคะ วิธีการใช้ก็คือใต้ตาสองนาที ร่องแก้มสามนาทีนะคะ เริ่มเลย เทคนิคก็คือ อยากให้มันตึงใช่ไหม กางมันนิดนึง อืม ให้มันตึง จิ้มไปได้ยินเสียง ปิด เริ่มทำงาน วนค่ะ เป็นวงกลมขนาดเล็กนะคะ เบามือนะคะ วนไล่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อืม ไปค้างไว้ที่คิ้วนะคะ วนไปเลยเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะ ถ้าทำครบขั้นตอนนะ ร่องฟูขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ใครที่ยังไม่เคยดูรูปรีวิวของออยนะคะ ออยมีรูปรีวิวไว้นะคะ การทำ Galvanicspa ข้างเดียวกับสองข้างมีความต่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ร่องแก้มตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ใต้ตาดูดีขึ้นมากนะคะ วนๆเป็นวงกลมเบาๆ ปึ๊บ แล้วก็อาจจะ รีดผ้านิดนึง เรากางให้มันตึงแล้วเนาะ ฟึบฟึบฟึบเบาๆนะคะ ใต้ตาอ่อนบางมากนะคะ พยายามทำอะไรเบาๆนะคะ แอบแชร์เทคนิคนิดนึงนะคะ เวลา ทาครีมกันแดดอย่าลืมทาที่ตาด้วยเนาะ เฮ้ย หลายคนบอกว่า เฮ้ย ได้หรอ อะไรอย่างเงี้ย พยายามเลือกครีมกันแดดที่เราแบบ เราไม่แพ้อะค่ะ ถ้าเป็นไปได้เวลาทาครีมกันแดดอะ เออ ทาตรงเปลือกตาด้วยก็ดี เพราะว่าริ้วรอยบางทีมันเกิดจากแสงแดดด้วยนะคะ กันไว้ดีกว่า อ่ะ รีดมันนิดนึง ฟึบ แค่นี้เอง อันนี้ไม่มีอะไรมากเลย แค่แนะนำว่าใช้กับหัวไหนแล้วก็ครีมไหนนะคะ อ่ะ สมมุติว่าครบสองนาทีแล้วเนาะ มาที่ร่องแก้มกันบ้าง เช่นเดียวกันค่ะ อยากให้ตึง กางให้มันตึง แค่นี้ ก็คือพูดง่ายๆเหมือนเป็นการผลักครีม ที่เป็น True Face Line Corrector เนี่ยเข้าไปในผิวหน้า อันนี้ทำได้ทุกวันนะคะ บางคนแบบอาจจะทำหน้าที่ตัวเป็นตัว Galvanic สองโหมดแรกแค่อาทิตย์ละสองครั้ง ก็แนะนำอาทิตย์ละสองครั้ง แต่ว่าอันเนี้ยถ้ามีเวลาเนาะทำได้ทุกวันเลยนะคะ วนเสร็จแล้วดันขึ้นค่ะ ชอบมากเลยอะ ร่องแบบ หายไปแบบเห็นได้ชัดมากๆ ปุ๊บ แค่นี้เอง ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรมาก ตาสองนาที ร่องแก้มสามนาทีนะคะ วันไหนมีเวลาก็ทำให้ครบเซตแบบนี้เลยเนาะ โอเค ยังไม่หมดเวลาหรอกเนาะ แต่ว่าจริงๆจะบอกว่าตัวนี้ไม่มีอะไรยากเลย แค่ทำแค่นี้นะคะ ไอ้ส่วนที่เรากุ้มใจเนี่ย <laughs> โอ้โห เห็นไหม เห็นชัดๆเลย อะไรทำแป๊บเดียวเอง ดูข้างนี้กับข้างนี้สิแม่เจ้า ข้างนี้ตื้นนะ ข้างนี้ร่องลึกอะ เห็นปะ เออเนาะ ใครอยากได้แบบนี้ไปลองทำดูนะคะ